ฉันมักจะลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยินก็ฉันไม่รู้จริงจงไอ้เธอไปเจอมาน้าเจอผิดหรือเปล่าต้นคนก็ทานพี่อิวนะ้เดินจูงมือใครน้องู้มือเจ็บไม่มีน้ำใจช่วยเธอให,ให้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้นไม่มีอะไรเท่านั้น ทุกครั้งก็ตอบคำถามแบบเ,เดิมๆทุกทีไม่คิดวะคงไม่จริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองยังรู้ว่าเป็นคนไร้ใจก็ฉันแค่ RA, ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนที่ไม่คิดจะคงไม่จริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองยังรู้ว่าเป็นคนไร้ใจก็ฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้าย ทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นฉันรู้ดีว่าตัวเองยังไม่พอแต่บางที่ฉันก็ยังไม่พอทียอมรับความทเดินเท่า,านานเหมือนเวลหัวใจฉันรู้สักวันฉันจะตีให้พอ ในวันท so so <wh> ี่ฉันบอมจะยอมรับใครมาเดินคู่กันตลอดไปา็ฉันมีรู่ต้องทำอย่างไรบางทีก็พูดไม่ตรงกับใจแล้วฉันต้องพูดให้ตรงกับใครหรือเพียงแค่พูดตรงๆออกไปเท่านั้นพอเทังไงกันดีเมื่อมันเป็น เอาเป็นว่าฉันยอมโดนตันาไม่ใครจะว่ายังไงก็ตามไม่ใครจะว่าเปน้นถ้าผ่านก็ไม่เป็นไรฉันพร้อมจะยอมรับมันไม่ได้พึงจะแล้วไม่ได้พึงจะร้ายก็คนมันเป็นอย่างเงี้ตั้งนานไม่อยากจะตกไปจริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจฉันแค่ใจวาฉันแค่ใจวาย ทุันก็เตืเอนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนจริงไม่คิดจะโกไปจริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังรู้ว่าเป็นคนหลายใจก็ฉันแค่ใจวายฉันแค่ใจวายทุกวันก็เตือนตัวเองใน,ในใจอย่าไปทำร้ายคนจริบรนดาผู้หญิงบอกคเจะไรเอางานกันได้ผมยอมรับจะพบกจะเจ็บมาตั้งกี่รายก็จำไม่ได้เขาต้องลองนัำจะบอกว่าเท่าหาตั้งแต่ปลายกีฬาไม่ยอมรับ

My am is, noobsess. I'm baby girl we go. Everything's I'm a noobsess. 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 I'm a i am to like it, ไม่ใช่ผ็้ชายที่ถูกใครที่ใครก็มอกว่าแสนนีแต่เต็มใจจะบอกวิธีถ้าเธอตองกาแสน่องหมดใจจนฟ้องให้เธอก็มพียงแค่เธอทมันใจของเธอและพอมกับเธอทุกเรื่อรับก็พอตัวสิ่งเป็นน้อง black label อยู่พอคนทั้งมากาแฟ่ผมขอตัวแล้วชื่ออะไรและขอเดือนดิ พูดใชีวันคิดควบควนอนนีอมาลองดูว่าเธอกับฉันเคยไว้ก็กันไมมพร้อมจะทวนไหมไม่อยากให้ใครจะต้องมาเสียเวลาก็ต้องการกันใส่ใจคุณคงจะเสียน้ำตามันไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครใคายู่มเลกกันเศาสายทุกคนก็รู้กันทั้งนั้นว่าใจวาย